สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ลุงป้าน้าอาทุกท่านที่กำลัง ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ช่อง Toukensogoos ช่องที่มีสาระความรู้และความบันเทิงมาฝากพี่น้องทุกท่านกันนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ลงทะเบียนเราชนะนั่นเองนะครับ ได้ข่าวว่าคึกคักกันน่าดูนะฮะตอนนี้ยอดตัวเลขเกือบ 2 ล้านคนที่ลงทะเบียนกันไปแล้วนะครับ ใครลงทะเบียนได้ไม่ได้ยังไงเม้มมาคุยกันได้เลยนะครับผม แต่ข่าววันนี้ผมจะเปรียบเทียบแอปเราชนะ หรือแอปคนละครึ่ง หรือโครงการ 2 โครงการนี้ เงื่อนไขต่างกันอย่างไร เทียบกันเลยฮะช็อตต่อช็อต ว่าอย่างไหนเป็นยังไง ก่อนจะไปฟังรายละเอียดกัน อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อพี่น้องทุกท่านลุงป้าน้าอาจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากช่อง Toukensogoos กันนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันนะฮะช็อตต่อช็อตเลยนะครับ ระหว่างมาตรการเราชนะและคนละครึ่ง ที่ทั้งคู่ต่างเป็นมาตรการของรัฐเพื่อเยียวยาโควิด ที่ออกมาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกๆ กลุ่ม โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยนะครับ อาชีพอิสระหรือเกษตรกรนั่นเอง โดยการแจกเงินเยียวยาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่อาจมีบางอย่างนะฮะหรือบางส่วนที่ได้รับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั่นเองเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งวันนี้ผมเอง Toukensogoos จะพาไปเปรียบเทียบกันชัดๆว่าทั้งสองมาตรการเราชนะกับคนละครึ่งแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ทั้งคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เงื่อนไขสำคัญของมาตรการ รวมถึงสิทธิ์ที่ได้รับเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วสามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าได้ที่ไหนและอย่างไร อันนี้เราพูดถึงเราชนะก่อนเลยนะครับ ว่าใครมีสิทธิ์ในมาตรการเราชนะและคนละครึ่งบ้าง เรามาพูดถึงแอปชัยชนะก่อนเลยนะครับ โครงการนี้ กลุ่มที่1นะครับสำหรับเราชนะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน กลุ่มที่ 2 ผู้ได้รับสิทธิมาตรการคนละครึ่ง หรือเราเที่ยวด้วยกันมาก่อน และมีการยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ 27 มกราคม 64 นั่นเองนะครับวงเล็บนะครับต้องตรวจสอบคุณสมบัติมาตรการเราชนะ 7 ข้อก่อนด้วยกันนะฮะและกลุ่มที่ 3 ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์จากมาตรการใดๆ เช่น อาชีพอิสระ เกษตรกร ผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา 33 และมาตรา 34 ต้องตรวจสอบคุณสมบัติมาตรการเราชนะ 7 ข้อเช่นกันนะครับ ส่วนเงื่อนไขสำคัญคุณสมบัติมาตรการเราชนะมี 7 ข้อนะฮะ อันนี้คือเราชนะนะครับ 1. เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ 2. ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคม 3. ไม่เป็นข้าราชการ พนักงาน ราชการ ลูกจ้าง หรือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ซึ่งกลุ่มนี้ได้รับรายได้เป็นปกติอยู่แล้ว 4. ไม่เป็นข้าราชการการเมือง 5. ไม่เป็นผู้ที่ได้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ 6. รายได้พึงประเมินในเรื่องของการเสียภาษี ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน 300,000 บาท 7. เงินฝากในทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดนั่นเองนะครับ ส่วนโครงการคนละครึ่งล่ะครับรายละเอียดของโครงการคนละครึ่งมีอะไรฟังกันครับ ต้องมีบัตรประชาชนนะครับ และเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนเช่นกันครับ ไม่เคยใช้สิทธิมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ส่วนวิธีการเข้าร่วมมาตรการของเราชนะและคนละครึ่ง เราชนะกลุ่มที่ 1 บัตรคนจน จะได้รับสิทธิ์เราชนะโดยอัตโนมัติ ผ่านบัตรคนจน กลุ่มที่ 2 ผู้ที่เคยมีสิทธิ์คนละครึ่ง หรือเราเที่ยวด้วยกันหากผ่านคุณสมบัติทั้ง 7 ข้อแล้ว และสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปนะครับ จะได้รับสิทธิ์ 7,000 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งจะต้องกดยินยอมในแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับ กลุ่มที่ 3 ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ใดๆ ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก่อนนะครับ www.raochana.com เช่นกันครับ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ 29 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ 64 ในช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม และตรวจสอบสิทธิผ่านเว็บไซต์ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 นี้นะครับ ใครที่ลงทะเบียนใหม่รอตรวจสอบนะครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์เราไปดูในส่วนของคนละครึ่ง ขณะนี้นะครับมาตรการของคนละครึ่งดำเนินมาถึงระยะที่ 2 หรือเฟส 2 นั่นเอง ซึ่งผ่านมาให้เปิดลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com และมีการรับสิทธิ์ไปแล้วรวมทั้งเฟส 1 และเฟส 2 ทั้งหมด 15 ล้านสิทธิ์ด้วยกันนะครับ เปรียบเทียบนะครับ เราชนะกลุ่มที่ 1 บัตรคนจนจะได้รับเงินสัปดาห์ละ 675 บาทถึง 700 บาทต่อคน เริ่มโอนเงินงวดแรก 5 กุมภาพันธ์ จ่ายเงินทุกวันศุกร์โดยรายละเอียดแบ่งเป็น 1 กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 300,000 บาทต่อปี ได้รับเงินอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะครับ บวกได้วงเงินเพิ่มจากมาตรการเราชนะอีก 675 บาทต่อสัปดาห์ เท่ากับว่าเราจะได้ 2,700 บาทต่อคนต่อเดือน รวมตลอดระยะเวลาโครงการเท่ากับ 5,400 บาท 2. กลุ่มที่มีรายได้เกินกว่า 30,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาทได้รับอยู่แล้วนะครับ 700 บาทต่อเดือน บวกได้วงเงินเพิ่มอีก 700 บาทต่อสัปดาห์ เท่ากับว่าได้ 2,800 บาทต่อคนต่อเดือน รวมตลอดระยะเวลาโครงการเท่ากับ 5,600 บาท กลุ่มที่ 2 ผู้ที่ได้รับสิทธิมาตรการคนละครึ่ง หรือเราเที่ยวด้วยกัน ได้เงินสัปดาห์ละ 1,000 บาท และจะได้รับเงินทุกวันพฤหัสบดี จนกว่าจะครบ 7,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นเดิมครับ โดยงวดแรกจะได้รับ 2,000 บาท วงเล็บนะฮะ ตกเบิก 1 สัปดาห์ 1,000 บาท เพราะได้ช้ากว่ากลุ่มบัตรคนจนนั่นเอง ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ กลุ่มที่ 3 ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ใดๆเลยนะครับ จะได้รับเงินสัปดาห์ละ 1,000 บาท ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกวันพฤหัสบดีเช่นกันครับ โดยงวดแรกจะได้รับ 2,000 บาท วงเล็บอีกเช่นเคยนะครับ ตกเบิก 1 สัปดาห์เท่ากับ 1,000 บาท เพราะได้ช้ากว่ากลุ่มบัตรคนจน เช่นเคย ในวันที่ 18 จนครบกำหนด 7,000 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนคนละครึ่งได้รับเงินตลอดทั้งมาตรการ 3,500 บาท แต่มีการกำหนดเงินคนละครึ่ง 50% จากรัฐไม่เกินวันละ 150 บาทต่อสิทธิ์และผู้ที่ได้สิทธิ์ต้องเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อใช้จ่ายคนละครึ่งนั่นเองครับ เรามาดูฝั่งของเราชนะอีกนะครับ ได้รับเงินเยียวยาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าและบริการใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และเราชนะร้านธงฟ้าผ่านแอปถุงเงินของร้านค้า ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะ รถเมล์ขสบกและรถไฟฟ้า และก็ไม่จำกัดจำนวนเงินที่จะใช้ในแต่ละวัน หากแต่ละสัปดาห์ใช้เงินไม่หมด ระบบจะทบให้ไปเรื่อยๆนะครับ สามารถใช้เงินเยียวยาที่ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 นั่นเองฮะ เราไปดูฝั่งคนละครึ่งนะครับ ได้รับเงินเยียวยาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้ซื้อสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม ใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งผ่านแอปถุงเงินของร้านค้า เช่นหาบเร่แผงลอย ร้านธงฟ้า ร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านขายสินค้าทั่วไปและกิจการโอท็อปทั้งหลายแหล่นะครับ รัฐบาลสนับสนุนไม่เกินวันละ 150 บาท เช่นเดิม หากใช้ไม่หมดรัฐทบให้ สามารถใช้เงินเยียวยาได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม ว้าวอุ้ยนี่มันจะ 31 แล้วนะครับ ยังไงนี่น้องชายผมให้มาใช้ ผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นเลยฮะยังงงๆแต่ก็พอใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าช่วยค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันตอนนี้อีกเช่นเคยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบช็อตต่อช็อตของเราชนะและคนละครึ่งว่าเงื่อนไขต่างกันอย่างไรนะครับ จริงๆมันก็ไม่ต่างกันฮะยังไงก็ผ่านแอปเป๋าตังเช่นเดิมใช่ไหมครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องเรา Toukensogoos อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กระดิ่ง เพราะพี่น้องจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ มีสาระจากช่องเรา Toukensogoos นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็สมัครแอปได้ทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ